สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ต้องถอดถอนให้ได้ เสรีพิศุทธ์จ่อส่งศาลรัฐธรรมนูญ ถอดสิระพ้นสสอีกรอบ ชี้พิรุธสสถอนชื่อ เสรีพิศุทธ์ล่าชื่อสสถอดสิระพ้นสสอีกรอบ จวกนักการเมืองขี้ขลาด แห่ถอนชื่อทำคำร้องถูกศาลตีตก ไม่สมควรเป็นสส หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย แถลงจ่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญอีก ให้วินิจฉัยคุณสมบัติสิระ หลังเร่งสรุปไม่รับวินิจฉัย ไม่รอหนังสือเพิ่มเติมชื่ออีกเจ็ดคน จ่อเดินหน้าสอบสสทั้งสภา เป็นของขวัญวันตรุษจีน พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย แถลงต่อกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้อง กรณีขอวินิจฉัยคุณสมบัติความเป็นสสของนายสิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ เพราะมีสสของพรรคเพื่อไทย ถอนชื่อจำนวนสองคน ทำให้ไม่ครบเกณฑ์ตามรัฐธรรมนูญกำหนดโดยยืนยันว่าตนได้ตรวจสอบรายละเอียดภายในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎรแล้ว พบว่านายสิระเคยมีคดีที่ถูกลงโทษถึงจำคุก คือความผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกง และมีโทษจำคุกสี่เดือน และยังมีอีกหลายคดีที่แสดงถึงพฤติกรรมของนายสิระเช่น คดีเช็ค ขับรถชนคนตาย ทำร้ายร่างกายอีกทั้งนี้ในคดีที่ผ่านมานายสิระยอมรับสารภาพทุกคดี ตนยืนยันว่าเอกสารที่ทำไปถูกต้องครบถ้วน และได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้มีข้อผิดพลาด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายชวน หลีกภัยประธานสภา มีหนังสือตอบกลับว่า มีการลงลายมือชื่อของสสไม่เหมือนกับที่ให้ไว้ กับสำนักงานเลขาธิการสภาจำนวนสองคน และขอถอนชื่ออีกสิบคน ทำให้เหลือสสเข้าชื่อจำนวน ห้าสิบ คน จึงส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ผมสงสัยว่ากรณีการเปรียบเทียบลายมือชื่อไม่เหมือนกัน ให้ใครตรวจสอบ อีกทั้งผมยืนยันว่าให้สสลงลายมือชื่อที่สภาผู้แทนราษฎร โดยแนบคำร้องให้อ่านอย่างชัดเจน ทั้งนี้การลงลายมือชื่ออาจไม่เหมือนกับต้นฉบับ เพราะความแตกต่างของโต๊ะที่เซ็นเอกสาร เช่น บางคนเซ็นที่โต๊ะทานกาแฟ โต๊ะอาหารคนที่ตรวจสอบบอกว่าลายมือไม่เหมือนกัน แต่ได้สอบถามสองคนนั้นหรือไม่ หรือสอบถามผมหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ผมเสียหาย นายชวนไม่เคยบอกตนในฐานะผู้รวบรวมรายชื่อ ว่ามีปัญหาอะไร จะได้เร่งแก้ไข ทั้งนี้การถอนนั้นผมไม่ทราบว่าสาเหตุคืออะไร ผมขอสมมุติว่าอาจมีการให้ผลตอบแทนหรือการข่มขู่เกิดขึ้นก็ได้ และยอมรับว่าเป็นเอกสิทธิ์ก็ให้ประชาชนพิจารณาว่าบุคคลเหล่านั้นสมควรเป็นสสอยู่หรือไม่ สำหรับพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน และยังไม่ทราบว่าสสสิบคนที่ถอนชื่อสังกัดพรรคใดบ้าง แต่ผมจะทำหนังสือถึงนายชวนเพื่อให้ชี้แจงรายละเอียดอีกครั้ง พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังกล่าวด้วยว่าหลังจากตนรับทราบว่ามีบุคคลถอนชื่อจึงเร่งเติมรายชื่อโดยเป็นสสพรรคก้าวไกลจำนวนห้าคนขณะที่สองสสพรรคเพื่อไทยนางอนุรักษ์บุญสนสสสกลนครและนางอาภรณ์สาราคำสสอุดรธานีถอนชื่อเมื่อทางพรรคเพื่อไทยรับทราบจึงขอให้สสทั้งสองคนทำหนังสือถอนการขอถอนชื่อดังกล่าวจากนั้นในวันที่เจ็ดมกราคมตนได้ส่งรายชื่อเพิ่มเติมแต่กลับพบว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไม่รับคำร้องโดยไม่รอหนังสือที่ตนทำเพิ่มเติม ประธานสภาควรรู้อยู่แก่ใจว่าใครเป็นคนดีหรือไม่ดีกรณีที่เกิดขึ้นคนไม่เรียนกฎหมายก็รู้ว่าขาดคุณสมบัติผมสงสารประชาชนคนที่มีหน้าที่ควรทำหน้าที่อย่างเคร่งครัดแต่กลับทำอะไรเฉยๆซึ่งไม่เป็นปัญหาผมจะยอมเหนื่อยและทำอีกโดยยื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพราะไม่ได้วินิจฉัยในเนื้อหาและผมพร้อมจะตรวจสอบสสทั้งสภาทั้ง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คนผมเป็นถึงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำได้และจะทำให้เป็นของขวัญตรุษจีนกับประชาชนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจและ Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ